นี่คือ ครูนันทวันจันหวาซึ่งเป็นเจ้าของสูตรเด็ดของ น้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋ของเทคนิคพิจิตรครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ ไม่ทราบว่าสูตรการทำน้ำเต้าหู้สูตรเด็ดของอาจารย์เนี่ยทำยากไหมคะ
สวัสดีค่ะ น้ำเต้าหู้สูตรเด็ดสูตรนี้นะคะทำไม่ยากเลยนะคะ ทำให้อร่อยยังไงเนี่ยเดี๋ยวมีเคล็ดลับยังไงเนี่ยนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะสอนให้ตามมาเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ การเตรียมวัสดุอุปกรณ์สำหรับทำน้ำเต้าหู้จะไม่ยุ่งยากเลยนะคะ อุปกรณ์ก็จะประกอบด้วยเครื่องปั่น ผ้าขาวบาง อ่างแช่ถั่ว หม้อสเตนเลสหรือหม้ออลูมิเนียมสำหรับต้ม เตาแก๊สหรือจะใช้เตาถ่านก็ได้นะคะ สำหรับส่วนผสมก็หาได้ง่ายตามท้องตลาด ประกอบด้วยถั่วเหลือง หนึ่งกิโลกรัม น้ำสะอาด สิบ ลิตร น้ำตาลทราย หนึ่งกิโลกรัม ใบเตย สิบ ใบ เกลือ หนึ่งช้อนโต๊ะ และเครื่องประกอบอื่นๆที่ใช้รับประทานกับน้ำเต้าหู้ ได้แก่ลูกเดือยต้ม ถั่วแดงต้ม วุ้น หรือเม็ดแมงลัก ส่วนวิธีการทำก็เริ่มจากการล้างถั่วเหลืองให้สะอาดทำการแช่น้ำอย่างน้อย สี่ ชั่วโมง หรือจะแช่ค้างคืนก็ได้ค่ะ จากนั้นนำถั่วเหลืองมาใส่เครื่องปั่น ปั่นรวมกับน้ำให้ละเอียด กรองด้วยผ้าขาวบางสองชั้น เพื่อแยกกากถั่วเหลืองออก เมื่อได้น้ำถั่วเหลืองที่ผ่านการกรองแยกกากแล้ว นำไปต้มกับใบเตยให้เดือด แต่อย่าให้เดือดพล่านนะคะ พอเริ่มเดือดปุดๆก็ใส่เกลือ ลดไฟให้อ่อนลง คอยคนบ้างเป็นระยะระยะ ตั้งไฟต้มต่อจนกระทั่งหมดกลิ่นถั่ว จะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง จะได้น้ำเต้าหู้ที่รสชาติแสนอร่อยแล้วค่ะ และเวลาเราตักขายหรือจะรับประทาน ก็ใส่น้ำตาลทรายมากน้อยตามชอบนะคะ โดยสูตรนี้จะได้น้ำเต้าหู้ประมาณ หกสิบ แก้วค่ะ
อาจารย์คะไม่ทราบว่าน้ำเต้าหู้ที่อาจารย์สาธิตในวันนี้เนี่ยมีสูตรเด็ดเคล็ดลับอย่างไรบ้างคะ
เคล็ดลับความอร่อยของน้ำเต้าหู้สูตรนี้นะคะ ก็อยู่ที่การใส่ถั่วลิสงลงไปด้วย เราจะใช้ถั่วลิสง สองร้อย กรัมหรือ สอง ขีดนะคะ แช่ลงไปพร้อมกับถั่วเหลืองแล้วก็ปั่น หรือถ้าไม่งั้นเราอาจจะให้รสชาติเพิ่มความอร่อยยิ่งขึ้น เราอาจจะใส่นมข้นหวาน หรือใส่ครีมเทียมลงไปด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะอาจารย์นันทวันได้สาธิตวิธีการทำน้ำเต้าหู้สูตรเด็ดกันไปแล้ว ยังเหลืออีกอย่างหนึ่งคือปาท่องโก๋สูตรเด็ดนะคะ อาจารย์นันทวันท่านก็จะทำให้โดยไม่หวงสูตรเลยล่ะค่ะ
ส่วนผสมของปาท่องโก๋ประกอบด้วย แป้งสาลีชนิดทำปาท่องโก๋หนึ่งกิโลกรัม ต่อน้ำ เจ็ดร้อยห้าสิบถึงแปดร้อย กรัม ยีสต์ หนึ่งช้อนชา เกลือ ยี่สิบ กรัม แอมโมเนีย สี่ ช้อนชา น้ำตาลทราย สอง ช้อนโต๊ะ ผงฟู หนึ่ง ช้อนชา โซดา ครึ่งช้อนชา ไข่ไก่ หนึ่ง ฟอง และน้ำมันพืช ห้าสิบ กรัม สำหรับวิธีทำปาท่องโก๋สูตรเด็ดนี้นะคะ เริ่มจากนำแป้งใส่อ่าง ใส่ยีสต์ คนให้เข้ากัน ทำให้แป้งเป็นบ่อ จากนั้นละลายน้ำ เกลือ แอมโมเนีย น้ำตาลทราย ผงฟู โซดา ไข่ไก่ คนให้เข้ากัน ใส่น้ำมันพืช คนต่อนะคะ เสร็จแล้วเทส่วนผสมที่ละลายไว้ นวดกับแป้งให้เข้ากัน ไม่ต้องนวดนาน พอนวดได้ที่แล้วก็ปิดภาชนะด้วยผ้าดิบหรือถุงพลาสติก พักไว้อย่างน้อย สี่ ชั่วโมง หลังจากพักแป้งได้ที่แล้วนะคะ ก็ให้โรยแป้งบนโต๊ะ นำแป้งที่หมักไว้ เทลงไป คลุมด้วยผ้าดิบหรือพลาสติก พร้อมที่จะนำไปทอดได้แล้วล่ะค่ะ สำหรับวิธีการเตรียมก่อนทอดก็ทำไม่ยากนะคะ โดยการตัดแป้งมาทีละน้อย ตบแป้งนวล ยืดแป้งออกให้เป็นแผ่น หนาประมาณครึ่งเซนติเมตร จากนั้นก็ตัดแป้งเป็นชิ้นขนาดเท่าๆกัน ใช้ไม้จุ่มน้ำแตะตรงกลาง ประกบคู่ ยืดแป้งเล็กน้อย เท่านี้ก็พร้อมที่จะลงกระทะทอดแล้วนะคะ สำหรับเวลาทอดนะคะ พลิกแป้งไปมาด้วยตะเกียบ เพื่อให้แป้งพองตัว ทอดจนเหลืองก็ตักขึ้น นี่นะคะ เสร็จแล้วล่ะค่ะ ปาท่องโก๋สูตรเด็ด
อาจารย์คะปาท่องโก๋สูตรเด็ดที่อาจารย์ทำให้ดูเนี่ยมีวิธีการมีเคล็ดลับความอร่อยยังไงบ้างคะ
เคล็ดลับความอร่อยของปาท่องโก๋สูตรนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่เนื้อของปาท่องโก๋นะคะ ลักษณะของปาท่องโก๋เนี่ยจะกรอบนอกแล้วก็นุ่มในนะคะ ข้างในจะมีความกลวงเล็กน้อย และในการทอดเนี่ยนะคะ ต้องทอดในน้ำมันที่ร้อนพอดี ถ้าน้ำมันไม่ร้อนเนี่ย ปาท่องโก๋จะอมน้ำมันค่ะ
คุณผู้ชมคะเป็นยังไงกันบ้างล่ะคะการสาธิตวิธีการทำน้ำเต้าหู้และปาท่องโก๋ไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ นอกจากคุณผู้ชมจะสามารถทำไว้รับประทานเองที่บ้านได้แล้ว คุณผู้ชมก็สามารถทำขายหรือจำหน่าย เพื่อเป็นรายได้เสริมแก่ครอบครัวได้อีกทางหนึ่งค่ะ หากคุณผู้ชมสนใจที่จะฝึกทำน้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋สูตรเด็ดนี้ ทางอาชีวศึกษาจังหวัดพิจิตรก็ยินดีที่จะฝึกอบรมทำให้นะคะ ผู้ที่สนใจสามารถติดต่อมาได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันขอลาไปทานน้ำเต้าหู้กับปาท่องโก๋สูตรเด็ดของที่นี่ก่อนนะคะ และพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ